มาชมกันเลยนะครับ ก็คือสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยว กล่องนะเจ้า Ai11 นะครับ นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังแล้วนี่นะครับ Ai11 ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดนะเป็นตัวอัปเกรดหรือเป็นตัวที่เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับอ่าเขาเรียกได้ว่ามี แรม เนี่ยถึง แปด จิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แรม แปด เออโหดมากนะครับ ก็คือ Ai11 เนี่ยเขาจะมีสายให้นะครับ สี่เส้นอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู สายเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว เนี่ย ให้มาสี่เส้นเลย มีสายอะไรบ้าง มีสายเหล็ก นี่สายเหล็กนะครับ สายที่เป็นเหล็กนะครับ นี่นี่นี่ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะ อ่า สายเหล็กแบบนี้นะครับ มีสายสายซิลิโคนให้ นี่สายซิลิโคนให้ มีสาย ผ้าสีดำนี่ผ้าสีดำแบบนี้ แล้วก็เป็นซิลิโคนทั่วไปนะ ซิลิโคนธรรมดานะครับ ให้ด้วย ให้ถึงสี่เส้นเลยทีเดียว ยังไม่พอนะ ในกล่องเนี่ยยังมีตัวเรือนเนี่ยให้ดูอีกทีนะครับ ฟิล์มเนี่ยติดมาให้แล้วในตัวเครื่องไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็มีเคสมาให้นะครับ นี่เคส เคสเป็นเคสแข็งนะครับ เนี่ยประกบคู่เข้าไปเลย ใครที่บอกว่าตามหาเคสนั่นนี่นู่นไม่ต้องตามหาแล้วนะ ให้มาเลยนะครับ มาดูฟังก์ชันตัวเรือนตัวเครื่องกันดีกว่าบางคนอาจจะถามว่า Ai11 เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือ Ai11 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นหน้าจอโค้ง ขนาด สี่สิบเก้ามิลลิเมตร เออ สี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะตัวเล็กนะ ตัวเล็กกว่านะครับ แต่จริงๆไม่นะ ตัวเท่ากันเลยนะ นี่มาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ กับรุ่น Ultra เอ ไอ สาม Smartwatch นะ ตัวนี้ก็คือดีไซน์ Ultra นั่นแหละ นะ แล้วก็เคลือบนะครับ เคลือบสีนะ เป็นเงาๆนะครับ ส่วน Ultra เอ ไอ สาม เนี่ย เป็นสีด้านนะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวตัว Ai11 ให้ดูก่อนนะ ทั้งนี้เขามากับซิมนะครับ ซิมการ์ดอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านล่างแบบนี้ มา เดี๋ยวผมจะจิ้มซิมให้ดู ซิมเนี่ยใส่แบบนี้ อ่า จิ้มขึ้นมา จิ้มจึกขึ้นมา ซิมก็จะเด้งออกมาเลย จึ๊บ อ่า เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือนมือถือ <laughs> เอาล่วงไปแล้ว เหมือนมือถือเลยนี่ นี่นะครับ เล็กๆแบบนี้ นะครับ ก้านเล็กๆแบบนี้ประกบซิมเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปเท่านั้นเอง เออ นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถอดซิมมาให้ดูนะ ซิมใส่เครื่องอื่นไปหมดละ นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูวันหลัง รองรับ ห้าจี รองรับ ห้าจี ห้าจี แรงแค่ไหนนะครับ แรงเท่าที่เขาเรียกว่า แพ็กเกจเรามี แรงเท่าที่แพ็กเกจเรามีนะครับ ห้าจี เนี่ยใช้ได้ ทุกเครือข่าย ตั้งแต่ True เอ ไอ เอส ดี แท็ก นะครับ หรือใครไปใช้ต่างประเทศเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะ ขอให้เป็นนาโนซิมเท่านั้นเองอ่ะนาโนซิมยังไงนะครับ นาโนซิมก็คือซิมที่เราใส่มือถือทั่วไปนั่นแหละนะครับ ปัจจุบันก็เป็นนาโนซิมไปแล้วอ่าเป็นนาโนซิมไปแล้ว พิเศษอย่างไรนะ ทุกคนดูนี่ เห็นอะไรไหม นี่นะครับ หน้าปัดแบบกดแบบฟื้บเป็นกลางวันกลางคืน โอ้โห สวยมาก นี่นะ สวยมากนะ หน้าปัดหลักตรงนี้นะครับ เนี่ยกดอย่างเงี้ย เออนะครับ ปัดขึ้นมีอะไรไหม ปัดขึ้นนะครับ เป็นเมนู dock แบบนี้ นี่ทุกคน นี่นะครับ เป็นเมนู dock แบบนี้ document นะครับ ก็คือมีคีย์ลัด มีอะไรต่างๆ นับก้าวเดิน reminder อะไรต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เข้าแอปได้ อ่า เข้าแอปได้ ที่เราดาวน์โหลดมาไว้ อ่ะ เดี๋ยวผมกลับให้ดูก่อน ปัดจากซ้ายมานะครับ นี่ เป็น widget แบบนี้ อ่า เราเข้าไปที่แอปที่เราใช้บ่อย เออ นี่แบบเนี้ย ปึ๊บ คล้ายๆพวกรุ่นที่เป็นบลูทูธนะครับ ปัดจากล่างลงมาฝั่งซ้ายนะ อ่ะ แยกฝั่งกันนะครับ เหมือนมือถือมากเลยอะ ปัดจากซ้ายลงมาตรงนี้ฟ้าบนี่นะครับ เป็นอะไรนะครับ เป็นแจ้งเตือนต่างๆนะครับ นี่เห็นไหม อ่า มีแจ้งเตือนอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ อ่า สามารถเชื่อมต่อมือถือได้ ก็คือเชื่อมต่อมือถือนะครับ เวลาที่ไลน์จากมือถือเด้งอ่ะ ให้มาเด้งตรงนี้ก็ทำได้นะ พวก ไลน์ Face Messenger อะไรต่างๆ มาเด้งตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ พวก Miss คง Miss Call อะไรต่างๆ ขึ้นมาโชว์อะไรต่างๆได้นะ มีคนโทรเข้ามา คนโทรออกมา อันนี้ไม่เกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าแจ้งเตือนของนาฬิกาเองที่เป็นการโทรนะ ก็คือสามารถใช้ได้สองฟังก์ชันก็ได้ อ่า ใส่ซิมเข้าไปก็โทรเข้าโทรออกได้ รับไม่ส่ง message แล้วก็ใช้เฟซ ไลน์ ไอ จี ไลน์ อะไรต่างๆได้ หรือถ้าไม่อยากทำแบบนั้นนะครับ ก็สามารถเขาเรียกว่าเป็นตัวรับจากมือถือพวกเฟซ ไลน์ ไอ จี ได้นะครับ แรมแปดจิก ฟังไม่ผิดนะทุกคน แรมแปดนะ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า เท่ามือถือเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าแรมแปดเนี่ยดียังไง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทีละเมนูก่อนนะ ทีนี้ปัดจากด้านขวาลงมาเป็นเมนู dock เอ่อเขาเรียกว่าคีย์ลัดแบบนี้นี่นี่นะครับ เราสามารถตั้งค่าคีย์ลัดต่างๆได้นะ เขาจะมี Mobile Data นะครับ โหมดเครื่องบินนะครับ อ่า Wi-Fi Bluetooth อะไรต่างๆ ใช้งานได้เหมือนมือถือ ใครที่มี Wi-Fi อยู่บ้านนะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ โดยกดค้างแล้วก็ใส่พัสวง password อะไรให้เรียบร้อย ก็จะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้อ่ามีบลูทูธนะครับ บลูทูธเนี่ยเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่ออะไรต่างๆได้เสถียรอ่าแล้วก็ไม่กินแบตเตอรี่ด้วย ทั้งนี้บลูทูธพอมีแล้วดีอย่างไรอ่าบลูทูธ ห้าจุดสาม มีแล้วดีอย่างไรนะครับ มีแล้วก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถ Quick Share นะฟังไม่ผิดนะครับ เขาเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ สามารถใช้ Quick Share นะครับ จากเจ้าตัวนาฬิกาแล็ปทงแล็ปท็อปนะครับโน้ตบุ๊กสามารถแชร์กันได้ เออ เนี่ย เป็นอะไรที่แบบยอดเยี่ยมมากนะครับ ใครที่เคยใช้นะครับ Quick Share นะครับ ของ Android นะครับ กับเจ้าตัวเอ่อเขาเรียกว่ามือถืออะไรต่างๆนะครับ ก็สะดวกสบายนะ ตัวนี้นาฬิกาเนี่ยรองรับ Quick Share นะครับ แต่ว่าก็ไปดาวน์โหลดเพิ่มเท่านั้นเอง อ่ะมาซ้ายมาขวาเป็นเมนู อ่ะนี่นะครับ เมนูตรงนี้นะครับก็คือเมนูที่เขาเรียกว่าใช้งานแบบเหมือน Apple Watch นั่นแหละนะครับ ลื่นไหมลื่นนะครับ เพราะว่าจอเนี่ยเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ จอ Super AMOLED เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ refresh rate เนี่ยเก้าสิบ เฮิร์ตซ์ลื่นๆ ซี พี ยู แรงๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเมนูได้เนี่ยเปลี่ยนเป็น Rich View ได้นี่ทุกคนดูฟ้าบแบบนี้ลื่นไหมปัดแบบลื่นนะครับ ก็เป็น Grid View เหมือนเดิมนะครับ ทั้งนี้พิเศษกว่านั้นอ่ะทุกคนมาดูปุ่ม Home อยู่ตรงนี้ใช่ไหมปุ่ม Home เนี่ยปกติเราจะกดได้อย่างเดียว แต่รุ่นนี้สไลด์ได้นี่นะครับ สไลด์แบบเนี้ยเนี่ยสไลด์เหมือนแทนเม็ดมะยมอ่ะเนี่ยปัดอย่างเงี้ยปัดลงเงี้ยเห็นไหมเขาสไลด์ตามเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนมือถือที่แบบเร่งเสียงก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้นี่ มาแล้วเขามีแอปอะไรมาให้บ้างนะครับเขาก็มีแอปการใช้งานทั่วไปนะครับ อย่างเช่นแอปตัวนี้นะครับนี่เขามาดูเมนูเลือกไอคอน เลือกอะไรฟังก์ชันอะไรต่างๆได้นี่นะครับ เมนูแบบเดิมก็ยังมีอยู่นี่นะครับฟ้าบอ่านะครับ ลื่นปื๊ดยังไงเออนะครับ เปลี่ยนเมนูมาลื่นปื๊ดนะครับปึ๊บนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้เข้าฟังก์ชันในการเขาเรียกว่าอะไรนะทำสมาธินะครับเนี่ยตัวเนี้ยฟังก์ชันทำสมาธิตึ๊บตึ๊บตึ๊บเราตั้งค่าได้ให้เป็นหนึ่งนาทีอะไรต่างๆ ใครที่ชอบทำสมาธิเขาก็จะสั่นนะครับตืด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 นั่งสมาธิแบบนี้ทำสมาธิได้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเมนูให้ดูไปเรื่อยๆนะ มี Play Store Play Store ดีอย่างไรนะครับ Play Store เนี่ยก็เอาไว้โหลดแอปนั่นแหละนะครับ ผมใช้ฟังก์ชันนี้ก็ได้นะ ในตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไม่ไปอ่ะไม่เป็นไรนะครับ นี่ มีแอปให้เลือกเยอะแยะมากมาย เกมเกิมอะไรต่างๆ ลงได้หมดนะ แต่ว่าผมนะดาวน์โหลดไว้แล้วแหละ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องรอนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ อ่ะ ไป พอเรามี Play Store แล้วเราอยากดูวิดีโออะไรต่างๆนะ นี่นะครับ วิดีโอแอปแดงนะ เออ นะครับ ก็สามารถ นี่นะ เดี๋ยวก่อน หาวิดีโอดูดีกว่า นี่ เดี๋ยวนะ skip ก่อน เสียงดีมากลำโพงบอกงี้ เสียงดีมาก เออลำโพงเนี่ยเสียงดีมาก นี่เสียงดีมาก อ่ะแค่นี้ให้ได้แค่สิบห้าวิเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนบล็อกซะเปล่าๆอ่ะประมาณนี้นะครับก็คือลำโพงเนี่ยเสียงดีมากแล้วก็ภาพเนี่ยคมชัดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะอ่ะขออนุญาตพลิกกลับขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวกด อี ดี เอ็ม Music อ่าโอเคนะครับนี่ใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะ สบายมาก นี่มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูลองดู
เคยเจอปัญหานี้ไหมครับกับแบตเตอรี่ที่ลดไววันนี้ผมมีตัวช่วยหรือวิธีแก้ไขครับสามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาแบตเตอรี่นะครับหรือ
นี่เสียงดีมาก อืม เสียงดีเหมือนมือถือเลยอ่ะทุกคนดู อ่ะฟังไปก่อนนะ อี ดี เอ็ม นะครับ ยอมนะยอมแบบว่าโดนบล็อกหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> แบต อ่า แบตเนี่ยเขาเรียกว่าใช้งานได้เขาเรียกว่าเรียกได้ว่าไม่อึดมากอ่าเหมือนมือถือนะครับก็คือชาร์จวันต่อวันได้เลยนะครับ แต่คือต้องยอมรับนะว่าได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเป็น ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มี ห้าจี ด้วยมี Wi-Fi ด้วยโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้ว processor แรงแบบนี้นะ อันนี้เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับเขาก็ลื่นๆแบบนี้แหละมา ทีนี้ดูอย่างอื่นได้ไหมล่ะมาดูกันนะครับ ฟืบเดี๋ยวขออนุญาตกลับเมนูแบบเดิมดีกว่า เมนูแบบนี้ค้นหายาก อ่ะ ลองดูบ้านฟ้าดูแล้วกัน เปิดดูสิ อ่า ลื่น เล่นได้พิมพ์ตอบได้นะครับวิดีโอคอลได้แชทได้ทุกอย่างได้หมดเลย เนี่ยลื่นมาก ฟ้าบ นี่นะ ยังไง นะไหน มาดูบ้านดำ อะไรเนี่ย อ่ะไปเดี๋ยวเลื่อนไปก่อนนะครับ
เขาข้างคุณแม่จะได้หรือเปล่าผมชอบหนุ่มสาวแม่ค้า
เปิดดูนานไม่ได้เดี๋ยวโดน ต้องสไลด์แบบนี้
วางขา
อ่ะ
โอ้ลูกเอ้ยพ่อแม่เอามาทิ้งเหรอลูก
เสียงดีมาก
บินตกไหม บางคนไม่ได้เกลียดมึงแต่ที่มันพูดไม่ดีเพราะมันบินสูงไม่ได้เท่ามึง
อ่า อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอ่า
แอร์ติดภัย
ยังเล็ก
พวกพี่นี่ชอบทำงานเหม็นๆ
ขออนุญาตเปลี่ยนเมนูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเมนูแป๊บหนึ่ง อ่ะมาเอาแบบเดิมดีกว่าแบบนี้หายากไหนเราสามารถตั้งไอคอนได้อันนี้แบบเดิมนะครับแบบน่ารักแบบเอ่อเขาเรียกว่าทันสมัยก็มีนี่แบบนี้อ่านะครับเขาสามารถลงรูปได้ลงเพลงได้ เอ็ม พี สาม อัดเสียงทำได้หมดเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธอะไรก็ได้นะเพราะว่าเขามีบลูทูธนะครับกล้องถ่ายได้ประมาณนี้นะครับนี่ ใช้ได้อยู่นะ นี่นะครับชัดเจนนะครับ นี่นะครับกล้องก็คือถ่ายเองนะครับ หมดแล้วนะครับทีนี้ อันนี้ก็คือหน้าปัดหน้าจอที่ผมบอกว่าเราจะไปตั้งรูปผมจะเปลี่ยนหน้าปัดจากเมื่อสักครู่นะให้เป็นสวยๆตามที่เราต้องการหรือเป็นรูปเราเองก็ได้นะครับแต่อันนี้รูปผมถ่ายมาภูเขา นี่นะครับผ่านด้วยดวงอาทิตย์แบบนี้ นะสีแดงๆสวยตัดนี่สวยมากนะครับ อ่านะครับทีนี้เข้ามาดูหน้าปัดที่ผมบอกว่ามีเป็นร้อยๆแบบนะครับมีเป็นร้อยๆแบบ ก็มีตัวนี้เป็นปีซึมเป็นอะไรอย่างนี้นะ มาแต่เมื่อกี้ผมเห็นหน้าปัดสวยๆนะผมอยากได้อันนี้ อ่า เรียบๆนะ กดดาวน์โหลด อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าปัดกดดาวน์โหลดเลย อ่า โอเคกด use หรือยังตัวนี้คือ wallpaper ที่ผมดาวน์โหลดใหม่นะสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยหมุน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 อยู่นี้อ่า body นะครับเป็นอลูมิเนียมนะจอโค้งนะครับเนี่ยจอโค้งสวยๆแบบนี้นะอ่าวัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับอ่านะครับกันนะจริงๆในในตัวเรือนเนี่ยเขามีซีลนะครับก็คือมีซีลเลยแหละนะครับแต่ว่ายังไงผมก็ไม่แนะนำให้เอาไปแช่น้ำนะเออไม่ให้ต้องโดนน้ำเยอะๆนะครับเขากันได้ระดับหนึ่งไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหโดนน้ำแล้วจะอ่อนแอขนาดนั้นนะเออไม่ไม่อ่อนแอขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาไปซักผ้าเลยนี่ไม่ไม่ไหวนะ <laughs> นะครับเราดาวน์โหลดนะครับแอปต่างๆเนี่ยจาก Play Store ได้เลยนะแอปบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านแดง วิดีโอคอลได้เพราะมีกล้อง อ่านะครับอันนี้ก็คือดาวน์โหลดมา นี่นะ เออนี่นะครับฟ้า อยากได้แอปอะไรไปดาวน์โหลดเอาเลยนะครับเยอะๆนะครับเยอะมาก อยากได้เกมอะไรมาเล่นในนี้ดาวน์โหลดได้เลยนะแอป เอ ไอ นะ จี พี ที จี พี ที ลงได้หมดนี่เปิดกล้องขึ้นมานะครับปั๊บใช้งานกล้องได้เออนะครับ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ เนี่ยข้อดีของ RAM แปด จิก นะครับเขาก็ใช้แอปพร้อมๆกันเปิดได้หลายๆแอปนี่นะ เห็นไหมอันนี้คือกล้องนี้ จะมีคนถามว่า ฟังก์ชันสุขภาพอะไรต่างๆมีไหมมีนะครับวัดการเต้นของหัวใจวัด ออกซิเจนในเลือดนะครับ อะไรต่างๆยังมีให้อยู่ครบๆนะเออนะครับเอ่อเขาเรียกว่า อี ซี จี อี ซี จี อะไรต่างๆก็มาให้ครบๆนะวัดกับนิ้วนี่แหละนะครับ <laughs> บางคนก็จะถามว่าเล่นเกมได้ไหมเออ สำคัญมากนะเล่นเกมได้ไหมเนี่ยเวลาซื้อให้ลูกนะครับลูกถามไม่รู้ตอบไงนะ <laughs> เล่นได้นะครับเล่นได้ มา เข้า Rocket นะครับ Rocket Rocket เดี๋ยวสักครู่สัก นี่นะ test เกมให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ เสียงดีมากนะครับลำโพงแบบเสียงดีมากเสียงดีเกินคาด โอ้โหโอ้โหยิงรัวยิงรัว อ่าอ่าป้าป้าป้า นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ test ให้ดูเท่านี้ test ให้ดูเท่านี้เดี๋ยวจะยาวนานเกินไป มา เราพูดถึงเขาเรียกว่าตัวเรือนกันดีกว่านะครับตัว body กันดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์แรมสองครั้งนะครับก็จะเข้าแอปตัวนี้นะครับก็จะเข้าเมนู dock ตัวนี้ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นนะแบบนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าคล้ายๆเมนู dock ในมือถือของเรานะครับที่เรียกแบบ all app ที่เราขึ้นมาสังเกตดูนะแรมแปดจิกดียังไงนะครับเนี่ยแรมแปดจิกแบบ เปิดได้เยอะมากอ่ะเปิดแอปแบบซ้อนๆกันอย่างเงี้ยได้เยอะมาก เออแล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี่นะผมยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับให้เลือกเป็นร้อยร้อยแบบนะใครชอบหน้าปัดไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะครับเนี่ยกดค้างแล้วก็มาสไลด์เลือกนี้ก็ได้นะครับหรือนะครับกดเข้าไปแล้วก็นี่ นี่นะครับ มาสไลด์ด้านข้างแบบนี้ โอ้โหแบบหน้าปัดเยอะมากอ่ะตอนนี้ body สี่สิบเก้ามิลลิเมตร สี่สิบเก้ามิลลิเมตรเลย ในกล่องเนี่ยมีให้ถึงสี่เส้นอ่ามีเคสมีฟิล์มกันรอยมีอะไรเรียบร้อยตอนนี้ติดฟิล์มมาแล้วนี่ติดฟิล์มมาแล้วนะน้องก็ติดฟิล์มมาแล้วด้วยมา มาดูกันต่อ นี่ปัดไปทางซ้ายนะเจอเมนูแบบนี้ เออนี่สวยมากๆนะเล่นมาสักพักมาผมจะเข้าไปดู โอ้โหมาเลยนะ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ นี่นะครับ นี่แหละผมไปดาวน์โหลดภาพอะไรต่างๆมาจาก Pinterest นะสวยดีนะครับเนี่ยชอบแนวนี้นะ art art เนี่ยดูในนี้ได้ ปั๊บอันนี้คือแรมแปดจิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะทุกคน เห็นไหมลื่นไหมลื่นนะ เสร็จนะครับ กดกลับอ่ะยังไปเล่นต่ออย่างอื่นได้อีกอ่ะ ถามว่าปุ๊บอ่ะเล่นอินเทอร์เน็ตปุ๊บนี่นะ เนี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะ อ่านคงอ่านข่าวได้หมดนะครับ Google อ่านข่าว นี่นะ เข้าไปอ่านข่าวดีกว่า นี่ก่อนก่อนก่อน ตัวนี้สแกนใบหน้าได้ด้วย เออ มีสแกนใบหน้าได้ด้วยนะ เป็น biometric นะครับ เปิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะนำทาง เปิดอะไรได้นะ อ่า วิดีโอคอลได้เพราะมีกล้อง อ่า วิดีโอคอลได้เพราะมีกล้อง จอ ติดตามลูกได้นั่นแหละ เออ ประมาณนั้น นะครับ ชืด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 เครื่องคิดเลขเนี่ยมีอยู่แล้ว ไฟชงไฟฉายมีอยู่แล้ว อ่า ทีนี้ อ๋อ เคลียร์ memory อ่า เคลียร์ memory เคลียร์ task ต่างๆ แอป music เออ เจ๋งดีเจ๋งดี เลือกเมนูหน้าปัดได้
หรือพูดกับตัวเอง
เออ นี่นะครับ อ่ะ มา ขออนุญาตเปลี่ยนเมนูหน้าปัดสักนิดนึง อ่ะ สิบเอ็ด นะ เอ ไอ สิบเอ็ด Smart Watch ลื่นมากนะครับ จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ จอ Super AMOLED แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นรุ่นนะครับที่ใส่ซิมได้ ใส่ซิมได้ แล้วก็ลื่น ปัจจุบันนี้ลื่นมาก สังเกตได้ว่าเท่าที่ผมเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ อ่า แรมแปดจิกเนี่ยดีอย่างนี้นี่เอง อ่า เชื่อมต่อบลูทูธได้ไหม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ลงแอปนะครับ ผ่านเจ้าตัวมือถือได้ แล้วก็ให้แอปเนี่ยมาแจ้งเตือนที่มือถือได้ด้วย พร้อมทั้งนะครับ เชื่อมต่อหูฟงหูฟังบลูทูธอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับบลูทูธเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ อ่ะ มานะครับ มากันต่อนะครับ ทีนี้ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัว เอ ไอ สิบเอ็ด Smart Watch นะครับ กันน้ำได้ระดับ ไอ พี หกสิบห้า เอ่อ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ กันน้ำได้นะ ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเอาไปล้างจานนะ หรือว่าเอาไปจุ่มน้ำเนี่ยไม่แนะนำนะ คือเขามีถาดซิมนะครับ คือถาดซิมตรงนี้แหละนะครับ ที่เป็นตัว น้ำอาจจะเข้าได้ เออ นะครับ พวกลำโพงลำโพงรูมงรูไม้อะไรต่างๆนะ อาจจะเข้าตรงนี้ได้นะครับ นี่มากนะครับ ลำโพงชัดมากนะครับ อันนี้ก็คือ YouTube นะ เปิดเยอะไม่ได้ เปิดอะไรนานไม่ได้นะ เออ นะครับ ไปนะครับ ที่อยู่ได้ประมาณวันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะใช้งานเหมือนมือถือเลยครับ มีเขาเรียกว่ามี GPS มีบลูทูธ มี Wi-Fi ด้วย อ่า แล้วก็รองรับ ห้าจี เลยนะ อันนี้รองรับ ห้าจี เลยนะครับ แบตก็จะอยู่ได้ประมาณวันหนึ่งเท่าๆมือถือเลย พร้อมทั้งจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย จอแบบจอนุ่มนะครับ จอมือถือนะครับ นี่นะครับ
ข้อเด่นของรุ่นนี้คือใช้ได้สองระบบ
อ่า นะครับ เดี๋ยวปัดให้ดูเนี่ยเดี๋ยวปัดให้ดู อันนี้คือปัดหน้าจอให้ดูนะจากตัวนี้นะครับสามารถสไลด์สไลด์ตรงนี้ได้เออนะครับอยากจะให้เชื่อมต่อบลูทูธมือถือนะครับเนี่ย ก็ทำได้อ่าอยากให้เชื่อมต่อบลูทูธมือถือก็ทำได้แล้วก็เชื่อมต่อผ่านมือถือนะครับให้แอปเนี่ยมาแสดงที่ตัวนี้ก็ทำได้เออเนี่ยเขาแจ้งเตือนของเขาเองนะพวกบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านแดงอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนของเขาเองได้ด้วยเออประมาณนั้นนะครับเขาจะมีลูกเล่นแบบเก๋ๆแบบนี้นะครับตัวนี้สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะโดยใส่ซิม ยังไม่พอโทรเข้าโทรออกผ่านแอปมือถือได้ด้วยเออโทรซิมตัวเองก็ได้เออมาสองระบบเลยนะฟังก์ชันแบบจัดเต็มมากๆฟังก์ชันแบบโอ้โหล้นหลามนะครับ ทีนี้ เวลาที่เราอยากโทรใช่ไหมนี่นะครับเขาก็จะมีประวัติการโทรนี่นะครับอันนี้คือผมโทรมือถือนะ นี่นะโทรได้เลย เออนะครับตัวนี้มี GPS มีแอปนำทางนำอะไรได้เออมี GPS เดี๋ยวผม ติดตั้งให้ดูนะครับ เขาเรียกว่าเดี๋ยวเปิดแมปให้ดู พอดีแมปนะผมยังไม่ได้ลงไว้เออผมยังไม่ได้ลงไว้นี่นะ ติดตั้งได้ผ่านตัวนี้เลยนะผ่าน Play Store ได้เลยนะครับเนี่ย ลงแมปได้บางคนจะสงสัยว่ามี GPS ไหมมีนะครับมี GPS ติดตามตัวได้เลยนะครับสามารถลงแอป Find My Kid หรือ Find My ได้เลยนะบาย เปิดแมปให้ดูแล้วเปิดแมปให้ดูแล้วทีนี้ผมดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วนะครับแอปแมปนำทงนำทางอะไรต่างๆนำทางได้ไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกด search แล้วก็พานำทางให้ดูสดๆร้อนๆ เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ผม save ไว้อ่ะไม่เป็นไร อ่ะไปที่ไหนดี อ่ะไปนี่แล้วกันนะครับ อ่ะกดนำทาง เดี๋ยวสักครู่สักครู่ อ่ะได้แล้ว อ่าผมยังไม่ได้เปิดตำแหน่งให้นี่เอง อ่ะโอเคเปิดตำแหน่งให้แล้วเสร็จ ฟ้านำทางให้เลยโอ้สบายมาก นี่นะมาแล้ว นะครับเปิดนำทางได้เลยนี่แบบนี้ นี่นะครับ เรียบร้อย เปิดนำทางได้แล้วเรียบร้อยมี GPS มีอะไรต่างๆ ไม่ต้องกลัวเลยฮะประมาณนั้นนะครับเล่น music นะครับ เล่นเพลงตรงนี้นะครับ ใครที่มีเพลงในเครื่องเนี่ยสามารถเล่นเพลงในนี้ได้ครับ แต่ว่าเออผมยังไม่ได้ลงเพลงไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลงเพลงไว้อีกทีหนึ่งนะครับ มานะครับแม่ส่ง message นะครับอ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บเดี๋ยวผมกดเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนจากล่างบนลงล่างด้านขวานะ เป็นการปรับแสงนะครับ ปรับแสงหน้าจอ ปรับเสียง ปรับเชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรต่างๆนะครับ การตั้งค่านะครับอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนเมนูได้นี่กดเปลี่ยนเมนูได้นะครับ ใครบอกใช้นะครับ แคปหน้าจงหน้าจอ location อะไรต่างๆ เปิดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโหมด Mobile Data อ่าอยู่ในนี้แล้วนะครับ ตัวนี้มี Face Unlock นะครับ ก็คือเราสามารถตั้งหน้าจอนะ แล้วก็เปิดกล้องนะครับ Unlock ได้เลยนะ เหมือนมือถือเลยนะครับ สามารถ Unlock ใบหน้าได้นะครับ มีฟังก์ชันการออกกำลังกาย มี step มีอะไรมาให้นะครับ มี step มีอะไรมาให้นะครับอ่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับเจ้าตัว Ai11 นะ หากใครสนใจนะครับ ทักแชทแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับอ่าแคปหน้าจออะไรต่างๆไว้ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจนะครับให้เราหรือว่าแค่ทุกคนเข้ามาเราก็ดีใจแล้วนะครับ วันนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับกับ KinKaew เก้า Shop นะครับ จริงๆผมมีนัดที่จะเปรียบเทียบกับเจ้าตัวนี้ไว้เออเดี๋ยวผมทำอีกทีหนึ่งนะ เปรียบเทียบกับเจ้าตัวตัวนี้ไว้นะครับอ่ะซึ่งเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ body design ต่างกันนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ